สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องนี้สุ่มสกิน อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยครับปอมโอเค วันนี้ Energy มาเต็มนะทุกคน โอเค เปิดกิจกรรมนะ กลับมาแล้ว Elsu Demonic Creation นะฮะ โอ้โห เริ่มต้นหนึ่งคูปองจบเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าช่องเนี้ยเป็นช่องที่สุ่มแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับได้ความอุปราอุปกราวะอุปการะคุณมาจากน้องบลูคนดีคนเดิมนะ เออเขาน้องเขาสาย carry นะ เป็นแบบ เป็นแบบสาวสาย carry ไง อ่ะ เดี๋ยวฝากขึ้น ไอ จี ให้นะครับ แล้วก็น้องเขาฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือ YouTube นะ เออ ไปติดตามได้พิทบูนะครับ น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้แหละ จะ on คลิปแรกแล้ว เออ แล้วตอนเนี้ยถ้าเข้าไปดูนะ มี short ประมาณ ห้าหก อันนะครับผมไป ไปดูนก นกกระจอกเทศเดินแงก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 นะฮะ โอเค แล้วก็ทักกันไปได้ น้องชอบกระต่ายนะ เออ แบบอยู่ๆใส่ใส่หูกระต่าย ดี เอ็ม ไปเลยจ้ะ โอเค มาก่อนไปรับชมครับ ฝากร้านเติมเกมกับ Gor Or For สั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็เดือนนี้มีโปรโมชั่นแจก หนึ่งหมื่น คูปองนะ เออ แจกไปแล้ว เจ็ดร้อย นะครับ เหลือ เก้าพันสามร้อย นะ ก็เติมเกิน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ เพียงแค่ทิ้งชื่อเล่นกับเบอร์โทรนะ แล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องนึงบอกชาวเน็ตไว้ก่อน ชาวเน็ต ไอกิจกรรมอ่ะ มันเข้า สิบเอ็ดโมงใช่ไหม ชาวเน็ตแม่ง สิบเอ็ดโมงสองนาทีทักมาเลย พี่ลองยังเหมากี่คูปอง สิบเอ็ดโมงห้า พี่ลองยังอยู่ มีงานมีการทำอยู่ ฮัลโหล เออ บางทีมันก็ไม่ได้ว่างทำตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าแบบ delay สองสามชั่วโมงตาม ค่อยว่ากัน นี่ delay สิบนาที ยังยังสุ่มไม่ทันเสร็จเลย มันถามแล้วกี่คูปอง ฮัลโหล ต้องมีเวลาตัดคลิปด้วยนะชาวเน็ต เออ ใจเย็นๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หน่อย แต่พยายามทำเร็วที่สุดเท่าที่ชีวิตจะทำได้แล้วนะ โอเค ไป ตุ่ม เฮ้ย เหนื่อย โอเค เดี๋ยววันนี้ อ่า มาอันดับแรกทุกคน เมื่อกี้ไปส่องมาแล้ว มันเป็นรังผึ้งธรรมดานะครับ แล้วก็เราเลือกหนึ่ง skin ที่เรายังไม่มีนะครับ อันนี้ถามน้องเขามาแล้ว น้องเขาก็เลือกอาเลสเตอร์นะฮะ เดี๋ยวขึ้นนี่ เดี๋ยวขึ้นกระต่ายไว้ข้างบนนะ เป็นชื่อน้องไดมอนด์นะ เออ เวลาแบบมี ดี เอ็ม ไปทักน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย จะได้มีเรื่องคุย กระต่ายงับเงี้ย เออ อะไรก็ว่าไปนะ เออ เราปลอมตัวเป็นกระต่ายไปเลยจังหวะนี้นะครับ อ่า กิจกรรมเนี่ย เป็นรังผึ้งสุ่มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆกดแบบจะได้รู้ rate แต่ละอันนะ เพราะบางคนมันจะต้องมีคำถามแน่นอน พี่สุ่มเก้าช่องเท่าไหร่ เมื่อกี้มันขึ้นแล้วว่าสองเก้าเก้านะ ได้เก้าช่อง พี่ห้าช่องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยๆไป เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไป บวกลบเองนะ คูปองเริ่มต้นอยู่ที่สองสามเจ็ดหกคูปองนะครับ โอเค ไป หวังว่าไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีแบบราคาคูปองบอกไหม แต่เข้าใจว่ามันชอบหมกเม็ดครับ มันไม่บอกว่าว่ากิจอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ เพราะว่ามันปรับราคาตลอด ไอตัว developer มันขี้เกียจ fix ไง เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่ามันปรับแล้วมันเอากิจกรรมมา reuse มันต้องแก้ description ตรงนี้ นี่เห็นไหมโปรแกรมเมอร์มาเองรู้ รู้ รู้ รู้เหลี่ยม รู้เหลี่ยม เรียกว่ารู้เหลี่ยม อ่ะ ไป ไปกันต่อครับ ห้าช่องนะ นี่จบที่ห้าช่องก่อน หกสิบสามคูปองนะ ห้าช่องนะ ไป เออไม่ต้องแสดงอีกไม่เหมา โอ้โห เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมต้องหา ตัวช่วยแล้วเทพเจ้าเทพเจ้าแชกุงไป เงี้ยอ้าว เงี้ย อ่าขอเก้าช่องก่อนอ่ะ เก้าช่องเนี่ยก็จะเป็นหกสิบสามบวกสองร้อยสามสิบหกเป็นสองเก้าเก้านะจบไปเก้าช่อง อ่าเดี๋ยวขอเก้าช่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสิบสี่ช่องฮะเก้าช่องเอาละเอาละ เหมือนเดิมแห้งๆเหมือนเดิมนะครับเฮ้ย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 กรุณาเลือกเปิดสองช่องว่ะ สนใจดิเพื่อน เปิดสองช่องเหลือเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประหยัดไป สามสิบเก้าอ่ะประหยัดก็ประหยัดเขาว่าดีก็ว่าดีทุกคน ไป คุณแน่ใจนะอ่ามันประหยัดใช่ไหมล่ะประหยัดฉันก็แน่ใจ เรียบร้อยครับผมอ่ะแล้วก็ ตอนนี้เปิดไปแล้วสิบเอ็ดใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมขอเปิดสิบสี่ช่องนี้ก่อนจะได้รู้ว่าสิบสี่ช่องราคาเท่าไหร่แบบที่มัน offer ส่วนลดมาแล้วนะ ไป let's go ไง ไงอเลสเตอร์ แปดร้อยฮะถ้าแปดร้อยเราหยุดแค่นี้เราจะได้อเลสเตอร์หนึ่งรูปโปรไฟล์หนึ่งคีล่าหนึ่งอลิสหนึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่นะโอเคอ่ะสมมุติว่าตอนแรกมันมีอยู่ สองพันสามร้อย นะไปแล้วแปดร้อยครับสมมุติว่าเราเราเหมาปุ๊บ แปดร้อยโอ้โหเหมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะเดี๋ยวขึ้นให้โอเคแต่ว่าระดับผมอะจะไม่เหมาอยู่แล้วผมจะต้องปกป้อง สิทธิลูกค้าให้ดีที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคูปองรับพลังแล้วก็ไปครับ อ่ะยังยัง ผมว่ามันต้องซ่อนอยู่ไอ้ตรงมุมมุมล่าง แต่ว่าต้องต้องฝ่านี้ไปก่อนไปครับร้อยเจ็ดเก้า นี่นี่ผมเล็งมานานแล้วว่ามันต้องอยู่อันนี้นะครับไป เอออย่าว่างั้นนี้เลยอันนี้ ไอ ดี ลูกค้าคาริน่า คือแบบเราเอา ไอ ดี เขามารีวิวใช่ไหมเพื่อนแล้วถ้าแบบถ้าคลิปฉันอ่ะมันรีวิวดีใช่ไหมยอดขายไหนก็จะดีเออ เรา partner เรา partner เรากระซิบกันเรา partner นะ I'm friend I'm your friend โอเคไป let's go อืมอืม โอ้ยมึงเล่นเพื่อนมึงหนักมากครับกาลิน่าไปลุย เหมาตึงๆครับผม โอ้โหมันหนักจัดจ้านในย่านพระรามพระรามอะไรไม่รู้นะ ประมาณพันเก้าเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ขึ้นแพ็คร้านครับแพ็คร้านเนี่ยมันน่าจะตรงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คูปองนะ ขาดเหลือบวกลบนิดหน่อยไงก็เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ย ค่อยว่าไป ห้าสิบ บาท หกสิบ คูปองนะครับ ก็แต่ว่าถ้าจะเพิ่มมาอย่างนั้นแล้วนะ ผมแนะนำอย่างนี้ ไปแพ็ค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ได้จับฉลาก สอง สิทธิ์ด้วย แล้วก็บอกก่อนนะ สิทธิ์จับฉลากตอนนี้นะ ทะลุมา แปดสิบ สิทธิ์นะครับ ผมแจก สิบ รางวัลมึง วันแรกมึงมา แปดสิบ เนี่ย ไหวกันไหมเนี่ย อ่ะ ใครอยากได้รางวัลนะ มูเยอะๆ นอกจากเติมเยอะๆ แล้วมูเยอะๆด้วยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ ลูกค้าให้การตอบรับนะครับ นี่ บูซ่า ยินดีได้ คุณได้รับเอลสุนะฮะ นี่แน่ ยิงน้องไดมอนด์หนึ่งที ปิ้ว อย่างงี้นะ โอเค ไป ไปเดี๋ยวกลับ ไอ ดี หลักนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะอ๋อเดี๋ยวก่อนกลับ ไอ ดี หลักครับ ขอเซตหน้าโปรไฟล์นิดนึงนะครับ ไปรับของก่อน ประเด็นคือต้องรับของก่อนใช่ นี่รับเลย ตุ้ม บัม
For the tribe.
ระเบิดเข้าไปร้อง นี่ได้กรอบด้วยนะ ไปเดี๋ยวใส่ให้ดู รับทั้งหมดครับผม
นี่คือโชคชะตาที่กำลังรอเจ้า
ได้ละ ได้รูปโปรไฟล์แล้ว เมื่อกี้ลืมกดรับของตรงหน้ากิจกรรมนะ ข้างล่างอย่าลืมไปกดแล้วด้วยนะ มา รูปโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์ แล้วก็ต้อง set skin นะฮะ แหม ตอนนี้เป็นน้องเพนกวินอยู่นะ อืม skin เอลสุอ่ะ ตัว main แหละ ดูทรงแล้วน่ะ โอ้โห skin เอลสุแน่นๆนะฮะ ไวโอกับเอลสุนะ แน่นๆ ปึ๊กๆเลยนะครับ นี่เป็นไง อันนี้เป็นแบบ อ่า รูป รูปนะครับ ไปต่อไปเป็นโมเดลครับ miracle เพื่อน ฮัลโหล ผ้าคลุมมันต้องแบบ ต้องสุดอีกเบอร์หนึ่งนะครับ โอเค อ่า ถ้างั้นขออนุญาตรีวิวไอ้ตรง ไอ ดี นี้เลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะครบทุก skin ของเอลสุนะ จะได้ไม่ต้องสับเข้าไป ไอ ดี ตัวเองครับผม ไปปรับสุดแล้วรีวิวก่อน เอ โอ้โห เขาครบจริงว่ะ เอลสุนะครับ มีทั้งหมด สิบ skin ซึ่งน้องมีครบแล้ว ฮัลโหล let's go มาก ไป skin แรกครับจากเลเวอร์นะครับผม นี่เป็นคู่ล็อกซี่นะไปโดนนะ skin นี้กลับมาไม่แพงนะห้าหกร้อยเนี่ยแจ่มๆแล้วนะครับ ต่อไปมีเอฟเฟกต์ครับโฮปเบนนะ เป็นแบบมาจากไวเลอร์พาร์นะเอาตรงมีลูกตาไกลๆนะตอนปลายกระสุนนะ ต่อไปครับ นี่ทรอนเบิร์ดนะ เป็น skin ของแบบพวกโอลีอาร์เอลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะครับ ต่อไปฮะนี่ นี่คือแบบ collab มากับเกม HOK นะครับนั่นคือข่าวพีเตอร์นะฮะจำชื่อได้เพราะว่าผมไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะเพื่อส่งไปให้ จี เอ็ม เพราะว่าเดี๋ยว จี เอ็ม เขาจะส่งให้ฟรีนะนี่ขิงนี่ขิงด้วยนะครับ ต่อไปนะเป็นอันล่าสุดนะครับ Vermilion Bird นะฮะเป็นนกฟีนิกซ์มาประทับตรงหัวนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมบางคนแบบไม่มีนกฟีนิกซ์นะก็ปรับสุด particle ต้องสุดนะเออทุกอย่างต้องปรับสุดนะมันถึงจะมีนะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ skin พระเอกของเราในวันนี้นั่นคือโอ้โห ปั๊ม
The spirits of my ancestors guide me.
ระเบิดเข้าไป ดิ เอออะไรไม่รู้ it's my answer กายมีอะไรไม่รู้นะ โอเค Demonic Creation นะฮะ ตึงๆไปแน่นอนจ้า ไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลย โอ้ไม่ต้องเปลี่ยน ไอ ดี ดีมาก ครบ ครบจบนะ โอเค โอ้โห เอ้ยทำเป็นเล่นนะปรับสุดก็สวยนะ
ดูแลป้อมด้วย
โอ้โห โมเดลมัน มันโอเคนะ โมเดลนะ ไหนตอนหายตัว ตอนหายตัวก็ไม่เห็นอะไรดิ เออ เพราะฉะนั้นเวลาเล่น skin นี้อย่าหายตัวยิงเข้ามา เออ เดิน เดินแบบไม่หายตัวนะ โอเค มา ดูง่ายๆก่อนท่าวาร์ปครับผม ต้องมีแหละ ต้องมีแหละ miracle อะ ยังไง บินฮะ เอาอยู่ๆปีก อ๋อ มัน ไอไอตรงข้างหลังไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าคลุมธรรมดาฮะ กระพือเป็นปีกได้เฉย โอ้โห ไปดูอีกทีนึงครับ แมป แมป อ๋อ แล้วเป็นแบบตายิงเลเซอร์เงี้ยเลยนะ ตามนั้นทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไป วาง trap ครับ เป็นยังไง เอ่อ trap เป็นแบบเหมือนเรดาร์นะครับ เป็นตัวเรดาร์นะ สแกน สแกนนะ trap ชัดเกินบางที ไอ้ skin ใหม่อ่ะ trap ก็ไม่ชัดเอานะ เออ โกงอ่ะ skin ใหม่อ่ะ ตอนนี้ยังโกงอยู่นะครับ trap เนี่ยเห็นเป็นแค่วงนี้นะ ยังไม่เห็นวงรอบๆว่ามันถึงขั้นไหนนะ nerf ได้แล้วเพื่อนนะ skin นั้นอ่ะ โอเค นี่ยิงธรรมดาก็ปุ้ง เสียงเนี่ยเหมือนปืนแบบลูกซองนะ ถ้าเป็น Counter Strike ก็คือ บี สอง หนึ่ง นะ อัน บี สอง สอง อันแบบลูกซอง ลูกซองไม่ต้องชักไม่ไม่ไม่แครกแครกโอ้โหแม่งโคตรแก่เลย Counter Strike อ่ะไป ท่าหนึ่งไปแล้ว ยิงธรรมดาไปแล้ว ท่าสองครับ หมุนกลับแล้วก็ส่อง ยุ่ง ยุ่ง อันนี้คือไรเฟิลนะยุ่งเนี่ย นี่เล็งนะฮะ เป็นแบบก็เลเซอร์ปกตินะ ไม่ได้มีอะไร ยุ่ง มันคือ บี สี่ บี สี่ หก ฮะ โอ้อยู่ๆกลับไปเล่นเคาน์เตอร์นะ ใช่ไหมวะ ใช่ สี่หก คือไรเฟิลนะฮะ อ่า สี่ห้า คือลูกซองเป็ดนะฮะ แหม ยังจำได้ยันทุกวันนี้ เออ โดดไปเล่นตั้งแต่มหนึ่ง ตายโหงแล้ว ตอนนี้ความจำนั้นยังอยู่ทุกคน เออ เหมือนฉันที่ไม่เคยลืมเธอครับ ไป เรียบร้อยครับผม อ่ะ ท่าสุดท้ายครับ ดิสเซนเกะ อือโอ้โห มันยิงแล้ว ปิ้ว อ๋อ ยิงเป็นเหมือนนกนะ ยุ่ง กระสุนนก ปิ้ว ปิ้ว โอ้โห โอ้โห เป็นไง เออ พันแปด ได้ สาม skin ใครไหวไปได้ ใครไม่ไหวก็อยู่บ้านนะฮะ ข้ามได้ ข้ามได้ มันเคยมาถูกกว่านี้ตอนมณีแลก skin แต่ว่า อย่าไปเรียกร้องเขาเยอะ กาลิน่าเขารู้อันไหน จริงๆอ่ะ มันจะมีมณีใช่ไหม แต่ไม่เอาเข้า เพราะยังไง เพราะแกพวกแกไปเรียกร้องเขาว่าเมื่อไหร่จะกลับมาคะ เมื่อไหร่จะกลับมาคะ เขาว่า อ๋อ แบบนี้คือขายดี อ่ะ ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจฮะ โอเค วันนี้ไปหมด หมดทุกการรีวิวนะฮะ แล้วก็ให้เวลาตัดต่อด้วย ไม่ใช่กิจกรรมเข้า พี่รีวิวยัง พี่รีวิวยัง มันทำไม่ทันฮัลโหล โอเค วันนี้ไปจริงจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยาฮู